เจ็ดสิงหาคมนี้เป็นวันชี้ชะตาอนาคตของพรรคก้าวไกลที่ถอดร่างออกมาจากอนาคตใหม่ว่าจะยุบหรือไม่ยุบครับ
โอ้ตอนยุบไม่ยุบตอนนี้ถ้าดูจากการขยับขับเคลื่อนของผู้บริหารของก้าวไกลเนี่ยเขาดูเหมือนว่าเขาวางแนวทางเนี่ยก้าวข้ามแล้ว
อืม
ก้าวข้ามที่จะมานาดีเบตเรื่องยุบไม่ยุบแล้ว
เอา
เขาเขาพอจะรู้เป็นในๆแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นและต้องทำอะไรต่อ
แสดงว่าในคณะกรรมการบริหารของ
ครับ
ก้าวไกลและสมาชิกพรรค มองเห็นแนวทางว่า ความสุ่มเสี่ยงของพรรคมีมากที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเตรียมการก้าวข้ามเรื่องนี้ไปข้างหน้าแล้ว
ครับ
วันที่เจ็ดสิงหาศาลรัฐธรรมนูญ
นี่
มีนัด
บ่ายโมงบ่ายโมงตรงนัดประชุมเพื่อลงมติ
ก้าวไกล
แล้วก็ สิบห้าจุดสามศูนย์ น นี่ฟังคำวินิจฉัยเลยนี่ลุ้นตอนนี้ตอนเวลานี้ฮะ
การนัดฟังคำวินิจฉัยรอบนี้เปิดทั่วไปไหม
ครับ แถลงแถลงทั่วไปเดี๋ยว
แถลงเป็นการทั่วไป ถามว่าถ้าเป็นแบบนั้น แสดงว่าแนวโน้มของการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญมันจะถอดรูปออกมาจากว่าด้วยเรื่องคำวินิจฉัยเดิมว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ
อะไรจะเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดสิงหาถ้ามีคำวินิจฉัยออกมาเป็นลบกับพรรค คือ worst case scenario เลยเป็นลบเลย
นี่
นี่สุ่มเสี่ยงที่จะถูกยุบพรรคอ่ะ
นี่พี่วีทำไมเอาไปเหลือง
<laughs> พอเลย
แกนนำจะแถลงจุดยืนแกนนำส้มครับจะแถลงจุดยืน
ครับ เออ
แน่นอนที่สุดครับ
ครับ
ปังปุ๊บแถลงเลยว่าจะเอายังไงต่อ ไม่ประเภทแบบว่ารีรอโดยเด็ดขาด
อาจมีกิจกรรมแบบคล้ายๆอาจจะไม่ใช่เป๊ะ
นี่คุณไปรู้เขาอีกนะเนี่ย
คล้ายๆไว้อะไรกับกระบวนการยุติธรรม
อ่า
ที่เกี่ยวกับคดีทางการเมืองโดยเฉพาะคดียุบพรรค
อ่า นี่
แต่จริงๆแล้วเรื่องของคดียุบพรรคเนี่ยมีหลายฝ่ายแล้วก็ก้าวไกลก็พูดมาแล้วว่า
ว่า
มันไม่ควรมีในระบบ ประชาธิปไตยแบบไทย
เอาแล้วบริษัทจำกัดมหาชนทำไมมีล่ะใครทำคลอดกฎหมายล่ะ
นี่ ครับ
สภาครับอันนี้อีกฝากที่เห็นต่าง
หลังจากนั้นประกาศทิศทางใหม่ของพรรค
เออ
ปลุกกระแสเร่งเร้าให้ผู้สนับสนุนด้อมส้มเดินทางต่อสู้ไปด้วยกันต่อไป
นี่
ซึ่งจริงๆที่บอกก้าวข้ามณวันนี้ก็คือ สามสี่ กิจกรรมนี้แหละ
สามสี่กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นรอดูคำวินิจฉัยแล้วจะติ่งท้ายไว้ว่าอย่างไรกับการแสดงออกและความเห็นต่อคำวินิจฉัยของศาลครับ
อ่ะคำวินิจฉัยมีสองฉากทัศน์เท่านั้น ไม่มีเจ้าไม่มีเสมอ
แค่นี้อ่ะ
ครับ
โอ้โห
แต่คนแต่บางคนนะเขาคิดถึงมีทางที่สามนะ
หนึ่ง อ่า
เช่นบอกว่าคำฟ้องไม่สมบูรณ์
อ่า
ให้กลับไปดำเนินการใหม่ผมว่าโอกาสน้อยมากนะ
โอกาส
โอกาสน้อยนะ
น้อยมากเอาทางออกที่พี่วีบอกว่า
คำ
ไม่มีเจ้านะครับ
คำฟ้องไม่สมบูรณ์
มีแค่สองฉากทัศน์คืออะไรบ้างหนึ่ง
ครับ ยุบพรรคตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดตอนนั้นก็ส่งไปตั้งแต่สิบเอ็ดคนใช่ไหม
ใช่
อ่าสิบปีแต่ศาลอาจจะไม่ตัดสิทธิ์ไม่ถึงสิบปีก็ได้แล้วแต่
อ่า อืม
จะห้าก็ได้จะสิบก็ได้ครับ
ต่อมา
ยกคำร้องนี้โอเคเลย
มีสองทางครับ
ชัดเจนมาก ครับ
อันนี้ผมฟังผู้ใหญ่มา <laughs> ผู้ใหญ่บอกว่ารอบนี้
ครับ
กรณีก้าวไกลให้ดูให้ดี ถ้ายุบพรรคกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดโดนแล้วไซ step ต่อไปจะลากเข้าไป
ครับ
ถึงกระบวนการของผู้สนับสนุนให้มีการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ซึ่งไอ้นั้น
เข้าข่ายล้มล้างการปกครองและเป็นปฏิปักษ์เซาะกร่อนบ่อนทำลาย
เกี่ยว ไอ้นั้นที่เกี่ยวข้องกับสี่สิบสี่ใช่ไหมผ่านทางปปช
ชุดสองอีก
คำวินิจฉัยตอนนี้ทางฝั่งของผู้บริหารของก้าวไกล
บอกมา
ยังมองเป็นบวกกับพรรคนะ
อ่า
นะถ้าบวกเนี่ยถ้าบวกเมื่อกี้ถ้าเป็นลบไปนะถ้าบวกเนี่ยแกนนำจะแถลงขอบคุณศาล
ครับ
นะฮะ
อ่ะ
ชื่นชมศาลว่าให้ความเป็นธรรม
อืม
ประกาศจุดยืนพรรคและเจตนารมณ์พรรคทำงานเพื่อประชาชนเปลี่ยนแปลงประเทศตามแนวทางที่ประกาศไว้
อืม
จะออกมาแนวนี้
จะออกมาแนวนี้ครับ
มีสองแนวทางนี่แหละครับ
นี่ทางออกของก้าวไกล
ครับ
และตอนนี้สิ่งที่ก้าวไกลกำลังหยั่งในหลายเรื่องเรื่องคือการเดินเกมชิงไหวชิงพริบเพื่อดึงมวลชนมาเป็นฐานสนับสนุนแนวคิดทางการเมืองครับ
แน่นอนครับเกมชิงมวลชนตอนนี้คือยุทธการยุทธวิธีในการก้าวข้าม
อืม
ว่าด้วยการยุบไม่ยุบพรรคก้าวไกลไปแล้วนะฮะซึ่งเกิดขึ้นแล้วณตอนนี้ณเวลานี้นะครับ
ครับ เกิดขึ้นที่เป็นรูปธรรมคือตรงไหนครับ
มาเลยเกมชิงมวลชนก็เริ่มตั้งแต่ปล่อยคลิปชุดที่หนึ่งนะ ปลุกพลังทางสังคมตอกย้ำอุดมการณ์ของก้าวไกล
นี่
ที่มาตั้งแต่อนาคตใหม่นี่นี่นี่คลิป
นี่ นี่เห็นคลิปชุดแรกออกมา
นี่คลิปชุดแรก
คุณไหมเนี่ยยาวเหยียดเลยนะ
ก็มีมติให้นายธนา
ครับ
อ่า
ธรจึงรุ่งเรือง
นี่
นี่
กิจ
นี่นี่คือคลิปชุดแรก
ชิงมวลชน
หน้าที่สสจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากกรณีถือหุ้นสื่อนะคะ
นะ นี่ นี่นี่
อืม
มาแล้วเนี่ยนี่คลิปชุดแรกนะ
ยุบพรรคตามหลัง
ชุดหนึ่ง โดนสอยชุดสองโดนสอย
นี่
ออกมาชิงเกมมวลชนล่วงหน้า
เขาก็อาจจะกลัวเรามากเกินไป
นี่คือคลิปชุดแรก
วิธีเดิมๆที่เขา
และวันนี้ปล่อยคลิปชุดที่สองออกมาแล้วครับ
ฮะ
ปล่อยคลิปชุดที่สองมาแล้ว
ชุดชุดละชุดล่าสุดก็ออกมา
วันนี้ออกวันนี้แล้วครับออกมาแล้วครับใช่ครับ
มาต่อเนื่องเลย
ผมเป็นตัวแทนจากพรรคก้าวไกล
โอ้โห
พูดถึงอนาคตพูดถึงจุดยืนพูดถึงว่าเรื่องของการพิพากษาเนี่ยที่ถูก
วันนี้ พร้อมตอบทุกคำถามครับ ขอเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยแล้วกัน
อ่า
ต้องนั้นต้องให้ประชาชนเป็นผู้พิพากษาพี่โอดูดูรูปแบบดิ
คุณเคยบอกว่า กาก้าวไกล และประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมใช่หรือไม่
ผู้พิพากษาแท้จริงคือประชาชนนะชุดที่สองเนี่ย
ใช่ครับ
เออ
มีความมั่นใจเป็นอย่าง
เออ
ออกแนวนี้นะ
ยิ่งว่า
เอาละต่อไปนะเราไม่ต้องพิพากษากันแล้วเราใช้มวลชน
เราจะสามารถผลักดันนโยบายที่มีความก้าวหน้าได้ครับ
ไม่ใช่ก็พูดถึง
แต่นี่คุณยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยด้วยซ้ำนะคะ
การเมือง นี่นี่ ดูวางเหมือนเหมือนนั่งแบบนี้ยัง
ใช่ครับ ด้วย
อ่า
พิพากษานั่งอย่างนี้
กลไกทางการเมือง
อ่าอ่า
คล้ายๆแบบ
ที่ทำให้เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาล
ต้องดูภาพกว้างๆนะมุมกว้าง
แต่พวกเราในฐานะพรรคฝ่ายค้าน
อ่า
เออ
ก็ใช้กลไกในรัฐสภา
นี่คือ
เพื่อผลักดันนโยบายของพรรค
ชุดที่สอง
ผ่านการยื่นร่างกฎหมายทั้ง
นะครับ
ครับ
อ้าวเกมชิงมวลชน
ห้าสิบสี่ ฉบับครับ
step ที่สามที่เห็นแล้วก็คือน่าสนใจนะ
ก็มีตั้งแต่ยกเลิก
อืม
น่าสนใจตอนนี้นะฮะพรรคก้าวไกลได้ส่งตัวแทน
บังคับเกณฑ์ทหารพรบชาติพันธุ์สมรส
ชิงนายกอบจราชบุรีแล้วนะ
อืม
ทำไมตื่นเต้นไหม ดูปกติไหม
เอานี่ขนาด หมออ๋อง
ครับ
สนับสนุนนะหนูนาชิงเก้าอี้นายกอบจที่พิษณุโลกอ่ะ
ครับ
ก้าวไกลยังไม่ขยับเลยนี่จะลงชิงตำแหน่งนายกตุ้ยเลย
ต้องบอกว่านายกอบจราชบุรีนี่เลือกตั้งวันที่เท่าไหร่นะหนึ่งกันยาใช่ไหม
ใช่
หนึ่งกันยาหลังจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อืม
กรณียุบไม่ยุบพรรค
โอ้
ก้าวก้าวไกลแล้วนะก็คือเจ็ดนะเพราะฉะนั้น หนึ่งกันยาเนี่ยจะใช้เวทีของอบจที่ราชบุรีเนี่ยนะ
อืม
แสดงพลัง ผ่านการเลือกตั้งแสดงให้เห็นว่า ถ้าต้องเลือกไอ้พลังของก้าวไกลเนี่ยสะท้อนผ่านการเลือกตั้งวันนี้แหละต้องบอกว่าที่ราชบุรีมีปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่ของก้าวไกลเดิม
ออก
สองแสน
สองแสนคะแนนครับมาจากราชบุรี
ตอนนี้ ตอนนี้เขาเรียกร้องสองแสนกลับมานะแสดงพลังในวันนี้
นี่ พี่วีคราวก่อนเนี่ยพี่ทาลงพื้นที่ราชบุรีนะแล้วบอกกับคนราชบุรีว่า คืนโอกาสให้กับคนตัวเล็ก
นั่น นั่นแหละ
ได้ไปทำหน้าที่ทางการเมืองเพื่อฟังเสียงในสิ่งที่พี่น้องราชบุรีนอนไม่หลับให้นอนหลับ
พิธาลงชัยธวัฒน์ลง
อืม โอ้
เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งเนี่ยถ้ากรณี worst case scenario นะ
อ่า
ก้าวไกลถูกยุบเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยจะปลุกกระแสเพื่อเนี่ยแสดงพลังของก้าวไกลด่านแรก
ด่านแรก
นะ
อืม
ข้อสังเกตผู้บริหารพรรคเนี่ยพอทราบสัญญาณนี้เนี่ยใช้เวทีอบจวัดพลังเลย
วัดพลังที่นี่
ที่บอกว่าทำไมเขาถามกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อกี้พี่โอก็พูดนะ
อ่าอ่าอ่า
อบจนครสวรรค์อบจอยุธยาอบจชัยนาทอบจพิษณุโลก
ไม่ ไม่ ไม่
มีคนก้าวไกลนะ
อ่า
พร้อมจะลงนะแต่พรรคไม่ส่งแต่ราชบุรีเนี่ยตอนแรกจะไม่ส่งนะ
ง่าย ผมมาตีโจทย์ง่ายๆนะเอามาดูที่พิษณุโลก
ทำไม พิษณุโลกเป็นไง
พิษณุโลกลงเมื่อไหร่จะถูกลุมลุมเท้า
ครับ
<laughs> ลุมเท้าเหตุเพราะพิษณุโลกมีห้า เป็นพลังประชารัฐสอง
เออ
เพื่อไทยสองก้าวไกลหนึ่ง
ครับ
เห็นไหมแต่กรณีนี้สู้กับนายกตุ้ยนะ
ใช่ไหม
นายกตุ้ยพลังประชารัฐ
ตอนราชบุรีเนี่ยตอนนั้นนะกำนันตุ้ยใช่ไหมกำนัน
ออกกำนันตุ้ยสนิทสนมกับสมศักดิ์เทพสุทินด้วย
กำนันตุ้ยกับกับ กำนันตุ้ยกับ วันชัย
อ่า
จะแข่งกันแล้วอยู่ๆพอก้าวไกล มาเป็นคู่แข่งด้วยเนี่ย
อ่ะ
มีคนไปบอกให้คุณวันชัยอ่ะถอนตัวเพื่อให้กำนันตุ้ยเจอกับก้าวไกล
แล้วตอนนี้ไอ้คุณวันชัย
ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าก้าวไกลจะลงไง
อ่ะแล้วแล้วตอนนี้คุณวันชัย ถอนแล้ว
ถอนแล้ว
ก็เหลือกำนันตุ้ยชิงกับก้าวไกล
ก้าวไกล
โอ้โห
มันจะบอกอะไรจะบอกว่าก่อนหน้านี้ในราชบุรีเนี่ยก้าวไกลไม่ได้อาจจะไม่ได้คิดมาก่อนคู่แข่งก็ประเมินว่าจะไม่ลงมาก่อนแต่อย่างที่บอกพอเป็นการเมืองใหญ่ที่ต้องวัดพลังอยากใช้พลังของคนสองแสนในราชบุรีเพื่อสะท้อน
อ่า อ่า
ความนิยมหรือสะท้อนพลังของก้าวไกลเลยจำเป็นต้องใช้
ที่ราชบุรีก้าวไกลได้มาแต่ละคราวแต่ละคราวไม่ธรรมดารอบก่อนโน้นได้มา เจ็ดหมื่น กว่า
ครับ
รอบนี้เฉพาะปาร์ตี้ลิสต์ได้มา สองแสน
ครับ
เพราะฉะนั้นเกมชิงมวลชนการเดินไปข้างหน้าและสร้างกระแสไปกดดันกดทับและสร้างความชอบธรรมในทางการเมือง kick off แล้วตั้งแต่วันนี้ครับ
ครับก่อนจะถึงวันที่เจ็ดเราเห็นการขยับก้าวข้ามเรื่องของยุบพรรคของฝ่ายบริหารฝั่งของมวลชนก้าวไกลอย่างต่อเนื่องครับ